โรงเรียนรักน้ำ SwarovskiWaterSchool พาทุกคนมาที่ค่ายวิทยาศาสตร์พลเมือง โรงเรียนรักน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กันครับ ที่ดำเนินการโดยมูลนิธิรักไทย ร่วมกับห้องเรียนสุดขอบฟ้าได้ชวนน้องๆ นักเรียนรักน้ำ มาร่วมเรียนรู้สำรวจธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย พี่ๆ ได้ให้ความรู้เรื่องห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหาร ซึ่งมีความเชื่อมโยงกันทั้งระบบนิเวศในค่ายนี้น้องๆ จะได้ดูนก ดูแมลง และสำรวจแหล่งน้ำเพื่อดูตัวอย่างสัตว์หน้าดิน เชื่อมโยงให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศลำน้ำในชุมชน
อ่าฮะแคลเซียมก็มาจากอันนั้นเหมือน กัน กรดด่าง
ชาร์จแบตด้วยเพื่อพรุ่งนี้จะใช้ได้นะครับ
เด็กๆ ตื่นแต่เช้า ลงมาดูนกเพื่อบันทึกข้อมูลในใบงาน ก่อนช่วยกันจำแนกกับครู และลงข้อมูลในแอปพลิเคชัน eBird และแอปพลิเคชัน Merlin จากนั้นมาเทียบจากคู่มือดูนกอีกครั้ง มีนกหลายชนิดทั้งที่น้องๆ เคยเห็นและไม่เคยเห็น แม้จะอยู่ในเมืองแต่นกพื้นถิ่นก็มีอยู่ไม่น้อย หลังจากดูนกกันเสร็จแล้ว น้องๆ ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย เริ่มต้นด้วยการสังเกตความใสของน้ำ สี กลิ่น ความเร็วในการไหลของน้ำ อุณหภูมิน้ำ ตรวจค่าความเป็นกรดด่างของน้ำ ด้วยชุดตรวจค่า พี เอช ในน้ำ นอกจากนี้ยังตรวจค่าออกซิเจนละลายน้ำด้วยชุด ดี โอ Test Kit
ถ้าไปดูก็คือคลิกไปตัวดีตัวดีอะมันจะมี
ขั้นตอนต่อไปน้องๆก็จะใช้กล้องไมโครสโคปส่องดู จะทำให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ทำการจำแนกสัตว์แต่ละชนิด นำมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ การจำแนกสัตว์สามารถนำไปใช้ต่อเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ คุณภาพน้ำในการทำฐานข้อมูล การเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแอปพลิเคชัน Seaside Report
สามครั้งนะลูก หนูถ่ายไม่พออันนี้มันอันนี้นะลูกต้องหาอันนี้ไป อ่ะหนูปรับปรับตัวนี้ให้เห็นชัดๆ
ช่วงกลางคืนน้องๆได้ทบทวนเรื่องการดูนก เด็กหลายคนมีแรงบันดาลใจที่จะดูนกหลังจากที่ได้เห็นนกหลายชนิด และเรื่องเล่าจากพี่ๆ รวมถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมชุมชนของแต่ละโรงเรียน ทั้งนี้ยังมีกิจกรรมการดูแมลง และบันทึกในแอปพลิเคชัน iNaturalist ซึ่งให้น้องๆ และคุณครูบันทึกการสังเกตแมลง และสิ่งมีชีวิต เพื่อแชร์ให้นักธรรมชาติวิทยาคนอื่นได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับสิ่งที่พบมา หลังจากที่ทำการสำรวจธรรมชาติกันแล้ว คุณครูนำข้อมูลการสำรวจธรรมชาติจากการลงมือทำของเมื่อวาน ทั้งการสำรวจนก แหล่งน้ำ สัตว์หน้าดิน การตรวจวัดคุณภาพน้ำ การสำรวจแมลง ผ่านกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งข้อมูลจากการเรียนรู้ทั้งหมด ดึงมาจากการบันทึกฐานข้อมูลในแอปพลิเคชัน eBird Seaside Report iNaturalist ซึ่งเป็นระบบฐานข้อมูลออนไลน์ ได้รับการยอมรับโดยมีการปักหมุดในระบบแผนที่ จี พี ไอ เอส มาออกแบบการสื่อสารทั้งโปสเตอร์ และคลิปสั้นให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการสำรวจแบบวิทยาศาสตร์พลเมือง เด็กๆได้วิเคราะห์ แลกเปลี่ยนสิ่งที่ได้เรียนรู้และนำเสนอ คุณครูและนักเรียนได้สะท้อนสิ่งที่ได้เรียนรู้ และสิ่งที่จะไปทำต่อ อปท.ที่มีวิสัยทัศน์และแนวคิดในการเสนอแผนสู่เทศบัญญัติท้องถิ่น เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน
กล้องส่องทางไกลแล้วก็คุณก็จะถ่ายรูป
ความรู้มันไม่มีมันไม่ได้มีเอาไว้บนหิ้งเนาะมันมีเอาไว้ไปใช้ใช้อะไรก็ใช้เพื่ออนุรักษ์รักษาบ้านเกิดของน้องๆทุกคนนะครับลุงก็ขอให้กำลังใจ
วันนี้พอได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่านจริงๆค่ะ ที่สละเวลามาเข้าร่วมกิจกรรมของ SwarovskiWaterSchool กับเรา แล้วก็ทางศึกษานิเทศด้วยค่ะ และก็สำหรับน้องๆก็ขอให้น้องๆนำความรู้ที่ได้เรียนจากโครงการนี้ไปต่อยอดกันต่อนะคะ
การเรียนรู้ทั้ง สาม วันเป็นการสร้างแนวคิด ต่อการเป็นนักสำรวจธรรมชาติ เรียนรู้เนื้อหาสิ่งแวดล้อมที่เชื่อมโยงทักษะสำคัญ ในการใช้เครื่องมือแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบและการสื่อสารสาธารณะ